ว่าแต่แจ้งหูแจ้งตาพี่น้อง มื้อนี้ข่อยได้คู่เด้อ สิพากันเข้าป่ากับแม่รุ่นเนาะ สบายดี สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อ อันแจ้งแจ้งแล้วนี่บ่ทันได้ฮอด 6 โมงเช้าเด้พี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงกว่าเนาะ ซ้ำนี่เข้าป่าพอดีกำลังสิเห็นหุงแน่ มาแต่เดิกแต่เช้าก็บ่ได้เห็นหยังดอก เพราะว่ามันเป็นเห็ดปวกน้อย ดอกดำๆ นะ ขนาดเฮาหายามกลางเว็นยังบ่ค่อยเห็นเลย ไปสิสวยๆ แหน่ก็ได้ดอกเนาะ คันสิย้านคนอื่นเก็บเบิดน่ะ บ่ต้องย้าน มันดวงไผดวงมัน ไปนำกันก็บ่เห็นคือเก่า คันดวงสิบ่เห็นหั้นนะ ลุ้นเด้อทุกคนมื้อนี้ สองแม่ลูกจะหมานไหม ปาลีปะแพงนะมาก่อนแล้ว แม่นเคิ่งตาแล้วบ่บุ เลาะแท้ เมื่อวานนี้แม่เล่าแง่น เราไปตอบคำกับเขานะสาว เกือบบ่พอแกง <laughs> เอามาโฮมกันเบิดมื้อ ตื่นมามื้อนี้ไปใหม่ หาเห็ดนี่เว้าแท้เด้อค่ะ มันบ่ออกหลายนะ ไปได้แต่รอบเดียวแหละพี่น้อง ขนาดมายังบ่อยากเห็นหุ่ง ฮอดป่าแล้วกำลังเสียงอัน ได้ยินเสียงยาคูยาพอตอกโป่ง มันหมานเด้อ เต็มกระตาหน่อยก็เมือดอก เอาใบเก่ามาอีกแล้ว บ่ขอหลาย ขอส่ำนี้ คันแม่นมันจูมนะ คิดบ่ว่าสิเห็นพี่น้องเบิ่ง มืดปานนี้ คันบ่เห็นบานหุ่งนะบ่ได้กินเด้อ คันบ่เคลียร์หานะ หาเห็ดนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เด้เนาะ ผู้ใดที่เคยไปหาเห็ดนั่น คันเห็ดซำมะปียังว่าแนมไปแล้วมันสีขาวหุ่งอยู่โลด แต่ว่าเห็ดปวกนี่ มันแยงแล้วเราก็ต้องเคลียร์หั้นนะ วัดดวงจ้า วัดดวงมื้อนี้ ดีแต่ว่าเวลายามเห็ดปวกอันนี้ออกนะ มันสิออกไปแบบคู่พุ่มไม้หั้นนะเนาะ คันเห็ดปวกใหญ่ยังว่ามันออกบ่อนเดียวเลยจบ แต่เห็ดปวกอันนี้มันออกไปตามเหงาไม้นะ ออกเบิดเลย นี่จ้า ดอกเห็ดพี่น้องเข้าป่ามื้อนี้ หันก็เห็นดอกหนึ่ง ว่าบ่ได้เอาสุดขาสุดแข้งหามันขึ้นมานำ มันก็ใหญ่เลยคันเอาไว้ให้มันใหญ่นะ แต่ว่ามัน โอ้ย มันหลายคนหาแล้วเนาะ คนเยื่องนำ <laughs> สองดอกจิ๋ว ดำดำ ดอกเห็ดกะ โอ้ย เห็นแต่มือเพิ่น นี่ทุกคน เมื่อวานนี่มันทันได้พ่นพี่น้อง แท้ซ่อนมาได้ในนี่นะ แต่ว่ามันเห็นหาดอกที่มันพ่นเอาเนาะ แต่ทางหน้าเจ้านะมันทันได้มีตัวอันนั้นขึ้นมาได้แม่นี่ มื้อที่สองของการไปเก็บเห็ดปวกเขาดอ พี่น้องเบิ่งเห็ดปวก อันนี้ถือว่าดอกใหญ่สุดแล้ว อุ้ย อุตส่าห์เอามีดตัดพัดยังบ่ขาดอยู่ นี่ แนมเห็นดอกเห็ดนำอยู่บ่ คันให้มาหาเองคิดว่าจะเห็นไหมทุกคน รำคาญใบไม้ นี่ซ้ำๆ ยังว่ามันใหญ่นี่เห็นไหม มันหักบ่ได้นะตีน เห็ด จะเป็นดอกน้อยดอกดี มาหาย่างออกกำลังกายอยู่ตามป่า มื้อนี้บ่ได้มีดวง บ่ได้มีเห็ด สิเมือแล้วพี่น้อง คันบ่พ้อเห็ดแล้วหายใจก็อยากเมื่อย แข้งขาก็เป็นอันหนักหนักคือหยังวะ เบิ่ง เป็นป่าบางๆ เลยตามริมทาง อีแม่อยู่พุ้น ย่างตามทางนี่แหละ ย่างตามป่ายังบ่เห็นเห็ด โอ้ย คือสมาถอแท้มื้อนี้ เห็ดอะไรก็ไม่มี ข้าวนาเขาเจ้าออกเบิดแล้วทุกคนพุ้น อันนี้นาหว่านเด้ เราเฮ็ดนาหว่าน ข้าวอิหยังคือหมากใหญ่แท้ ทั้งน้ำหมอกทั้งอายฝน ว่าสิมาพ้อในดอนอ้อเจาะไอ้แจ๊ะแถวทางหน้านี่ก็บ่ได้มีเนาะ ป้าแพงได้สะ จักว่าละพ้อเห็ดผู้เดียวแล้วบ่จัก แท้น่ะมาไผมามันเด้พี่น้อง ซ้อนกับอีแม่น่ะมานำหลัง ปาลีป้าแพงน่ะมาก่อน พอแกงละยัง
บ่มาน สิหาดอกโฮมให้ปาลีมาแกง
ปาลีนะ
ปาลีก็ได้แต่เห็ดปวกกันน้อย
เฮ้ย เห็ดปวกกันน้อยในทางออกนะฮะ มาย่างเมื่อยซื่อๆ เนาะ นี่ของเฮา
โอ้โห สิไปใส่ให้ปาลีแกง
โอ้ นี่ของปาลีเด้อทุกคน <laughs> มาก่อนแต่เดิกผู้เด้อ นี่นะได้ซ้ำนี่นะ มาแต่เดิกๆ บุนี่ของเขามานำหลัง
โอ้
บ่ได้มีออกตื้มเอา
บ่ได้มีออกตื้ม ออกตื้มอีหยัง
อ่ะ แล้วมาแกงกินกับลุงไข่
เบิดแต่เบิด เนี่ยนัดก็บ่ได้ได้
เราบ่ได้แต่ว่า
นี่ ได้พอแกงพี่น้อง วันนี้เพิ่นได้ถ้วยหนึ่ง ได้หลายก้อนหมู่ เอาเมือกินสองเฒ่า
เออ บ่แพงเนาะ
ป้าน่ะบ่ได้มีหยัง
ลาบเทาจ้ะ มื้อหาลาบเทาเพนนี่พี่น้องเมนู ว่าสิลาบแต่มื้อวานนี่
มีแต่บักถั่วเนาะ
ป้าแพงป้ายังบ่ออกมาอยู่ เมือดอก เมือป้าดอก ป้าพี่น้อง เขาหน้าหว่านเขาเจ้าเหลืองเลยเด้นี่เบิ่ง แถวนี้เขาเจ้าหว่านเบิด ตอนมันทันได้ออกนี่ก็คือสิบ่ได้กินนี่แหละ พอมันออกฮวงมาแล้วก็เออคือธรรมดาอยู่ ก็พอได้ตัดได้เกี่ยวอยู่ งามอีหลีเขาเซาเสิร์ชนี่เบิ่งติ หมากมันใหญ่ๆ ได้ เฮาว่าเป็นตาเฮ็ดข้าวเหมาแซ่บบาลี เป็นตาสิอ่อนๆ นุ่มๆ พี่น้องเบิ่งสิพาเบิ่งเม็ดหมากเขาเราเด้อ มันเป็นข้าวหมากใหญ่ๆ นะ แต่เจ้าก็ได้เฮ็ดเด้แต่ละปีนะ มันเป็นข้าวอีหยงนะ ไม่ใช่ข้าวอีเตี้ย โอ้ งามอยู่เด้อ บัดมันออกฮวงละงามอยู่ พอได้แยง หน้าถงหนึ่ง เห็ดก็คือสิเบิดส่ำนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อสุดท้ายแล้วบ่จักของการหาเห็ดนี่มันเมื่อยเนาะ มันบ่ได้แล้วเฮาก็บ่อยากมาอีกเด้ โคกใดป่าใดก็ได้ นี่นาข้าวจ้า บางอันก็บ่ทันได้ออกค่ะแม่นฝนปลาแหละตายเลยแท้ๆเลยเขาเนี่ยนะน้ำมันบ่มีปวกสิกินของเราหันติ มันใกล้ป่า พากันเมื่อหาสามคนโฮมกันก็ยังบ่พอแก่งโอ้อันนี้ของประแพงจ้า แต่ละคนนะพี่น้องได้ซ้ำนี่แล้วบ่ลื่นกันดอกไปเมื่อเขาเมื่อป่าเบิดเลย
<laughs>
เพนมารับเท่าเด้อปะ
ตอนที่บอก จะไปเอาเข้ามาแล้ว
ยังเลยเฮ้ย <laughs> ไปนำกันเลยเอาบ่เป็น
โอ้ย
เอาเท่าบ่เป็น
มึงสิเอา ถ้ามาบรีได้
หลับเท่าซุ่มก่อนพี่น้องมือเนี่ยโอ้ยถ้าซ่อนไปเยี่ยมมาหอยมาไว้แต่มือก่อน
ได้ยังไง
ได้อยู่หักบ่ได้หลายปานใดดอก
เที่ยวละครั้งหนึ่ง
ฮะ
ออกไก่เลยแล้ววันเนี้ย
สุดท้ายแล้วปลีได้แกงผู้เดียวได้นี่ หิวเข่าเลย โฮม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  ซัมซีแกงบัดนี้
นี่นะ